กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่เกม Roblox นะครับ ใน map Anime Adventure นะครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิว เจ้าตัวของ กีฟีดกันนะครับผมนี่เลยเจ้าตัวของ กีฟีดนะครับผมก็ถือว่าเท่มากๆเลยนะ โอเค ก็ เจ้าตัวของ กีฟีดเนี่ยจะใช้ เป็นเอ่อ การ Evo เนี่ยจะเหมือนตัวเจ้าตัวของไอเซนนะครับ ก็คือการเก็บเปอร์เซ็นต์นะครับผม ซึ่ง ต้องเอาอันนี้ไป เอ่อเหมือนจะย่อยนะครับ ย่อยให้กีฟีดนะครับผม ก็ สมมุติเราสุ่มได้กีฟีดมาเนี่ยเราจะได้เจ้าตัวของอันนี้มานะครับ เป็น Egg of the King นะครับผม ก็กดใช้เข้าไป ก็เราจะมาอยู่ในมิติของ อะไรสักอย่างนะครับผม อยู่บนมือประมาณนั้นแหละมั้งครับ ก็จะมีกีฟีดนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ให้กดคุยไปนะครับ ก็จะมี อันนี้คือย่อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็สามารถ ใช้เป็น unit ได้นะครับ แล้วก็เป็น egg เมื่อกี้นะครับ เป็น egg สีเขียวเนาะ ก็สลับ unit เนี่ยใช้ได้แค่เอ่อเป็นตัวของ ระดับ mythic เท่านั้นนะครับผม พวก legend ลงมาใช้ไม่ได้นะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นการ Evo ของ กีฟีนะครับผม ซึ่ง กีฟีเนี่ยใช้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในการ Evo นะ แล้วก็อย่าลืมเก็บคิวให้กีฟีด้วยนะผม เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ เป็น takedown เนาะ เป็นแบบแตะเฉยๆก็ได้ครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยแล้วกันนะครับผมว่า ไอ้เจ้าตัวของกีฟีเนี่ยจะทำอะไรได้บ้าง ไปไปดูกันเลย โอเค เราก็เข้ามาสู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็ มาถึงก็ wave สิบสามเลยนะครับผมก็ต้องเตรียมตังค์ไว้บ้าง เพราะว่าเจ้าตัวของกีฟีเนี่ยมันแปลกๆนะครับผม โอเค ปุ๊บ กดกินไปเลย กดกินเนี่ย ก็คือมันจะกินเฉพาะ น่าจะแค่เฉพาะตัวในวงนะครับผม อ่ะ โอเค เดี๋ยวลองวาง วาง อ่ะ วาง power สี่ตัวนะครับผม แล้วก็วางเจ้าตัวของกัตตรงนี้นะครับผม แล้วก็กิน โอเค ก็กินตัว ตัวในวงของมันนะครับผม ก็การกินคืออะไรก็คือเหมือนสังเวยนะครับ ให้กัตแปลงร่างเป็นร่างที่แบบ เอ่อ ร่างโจมตีนะครับผม โอเค ตอนนี้ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเอ่ย ได้สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ต้องให้ได้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ถึง ถึงมันจะ เอ่อ ถึงมันจะสามารถแปลงร่างได้นะครับผม โอเค วางไป ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวกินไปเรื่อยๆนะครับ ปุ๊บ เดี๋ยวเราจะตัดไป ตอนที่ กีฟีด ได้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแล้วกันนะผมไป ตัดไปเลย โอเค เราก็กลับมาแล้วนะครับผม ก็ตอนนี้ กีฟีดได้ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับผม ให้มันกินอีกไป ปุ๊บ นี่เลย ก็กินไปนะครับผม เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว โอเค ทำไมไม่แปลงร่างล่ะ ทำไมไม่แปลงร่าง ทำไม เออ ต้องหนึ่งร้อยขึ้นนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ขึ้นนะครับผม โอเค จะได้เป็น เป็นกีฟีดนะครับผม level max เลยนะครับ แล้วก็ตีแอร์ด้วยนะครับผม อู้ อู้ อะไรเมื่อกี้อะไร damage ก็ สองแสนสามนะครับผม สำหรับเจ้าตัวของกีฟีดนะครับผม เป็นตัว เอ่อ เป็นตัวโจมตีนะครับผม เป็นร่างนี้ ร่างนี้เป็นตัวโจมตีนะครับผม โอเค กี่ฮิตเอ่ย ขออนุญาต เปิด damage โชว์ damage เอ พี เลื่อนไม่ต้อง โอเค เดี๋ยวดูจากตัวโล่นี่ก็ได้ ก็ประมาณสี่ฮิตนะครับผม ประมาณสี่ฮิตนะ เจ้าตัวของกีฟรีนะครับผม ถือว่า วงกว้างมาก วงสี่สิบสาม อันนี้คือกินให้มัน เอ่อ เป็นหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม นี่เลย โอเค เดี๋ยวร่างต่อไปเนี่ย เดี๋ยวจัดเลยนะครับผม วางเลยกีฟรีนะครับผม แล้วก็ ร่างต่อไปเนี่ยเป็นร่าง buff นะครับผม ก็ให้วางตัว buff ไปก็พวกเออ เออวงเออวินไม่ก็ เออวินไม่ก็อะไรนะเวนดี้ พวกเวนดี้ พวกตัว buff ทั้งหลายนะครับ สามารถวางได้นะครับผม โอเค ให้มันกินไป นี่นะครับ เป็น สิบหกเปอร์เซ็นต์ โอเค แล้วก็วางไป วางไป กินไป สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ผมจะ ใช้ความเร็วนี้ในการให้มันกินไปให้มันอิ่มนะครับผม ไป ปึ๊บ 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 โอเค ใกล้แล้วครับ เจ็ดสิบแปดแล้วนะครับผม ปึ๊บ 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 โอเค ปึ๊บ ไป เก้าสิบสามแล้ว ไป ปึ๊บ โอเค กลายร่างแล้วนะครับผม โอเค บุ้ม กลายเป็นร่าง สีขาวนะครับผม แล้วก็ เจ้าตัวเนี้ย buff หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม ตัวนี้นะ buff หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ จำไว้นะครับ buff ทั้ง map นะครับผม buff ทั้งเพื่อน buff ทั้งเรานะครับผม เห็นไหม damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์กลายเป็น สี่แสนหก จาก สองแสนสาม เมื่อกี้นะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะ สำหรับเจ้าตัวของกีฟีทั้งสองร่างเลยนะครับผม ก็ถือว่า เก่งมากๆเลยนะ แต่ก็อาจจะใช้เงินเยอะ เยอะ เยอะ เยอะเลย เยอะเลยแหละ สำหรับการให้มัน เอ่อ เป็นร่างแต่ละร่างนะครับผม ก็ถือว่า เก่งนะครับผม สำหรับเจ้าตัวของกีฟีนะครับผม เป็นตัว เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ beta infinite เลยนะครับผม ก็ buff ของกีฟีเนี่ยไม่ทับกับเออร์วินนะครับผม ไม่ทับกับเออร์วิน แล้วก็ไม่ทับกับไอด้วยนะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะ สำหรับการรีวิวเจ้าตัวของกีฟีทั้งสองร่างนะครับผม ก็ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กันด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ เจอกัน เจอกันคลิปหน้าครับผม ไป บิดบิดบิดจ้ะ กีฟิตโคตรเก่งเลยว่ะ